เลดขากันดีพี่น้องเลยผู้คนถนนหนทางบ้านน้องปลากันป้าถือว่าก็สิ่งายในี่ยวันนี้เนาะก่อนอื่นก็การพัฒทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดจุคนส่วนจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางส่องบอสุขเปอร์คือเก่าเป็นเก่าเส้นเคยแต่ว่าเมื่อนี้เนาะเป็นสาวแก้วคือเก่าเด้อเพิ่นยังบ่ได้ อ่ะมาพี่น้องเลยเนาะโ้ยมื่อานี้กะอ่าสิได้เข้าไปหาทางอู่้ทางเข้าบ้านมีตู้เพิ่นสิได้เข้าหาทางทางเข้ามีตู้เพิ่นก่อนเนาะเป็นจังได๋มาตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมาแต่อันมุกดาหารไปทำบัดน้องปลาอ่าตัว อ่ะก็พูด so ค no oh, e. e. ุยน้ำม mm ัต hmm. ู yeah. ่ก uh, ันเลยทุกคนเอยนะโดยอาสบายดีเด้อโอ้ยเป็นจังไดมาเตะมุกดาหานมิตุเป็นอดไรบ่ได้มาลดมาล้างบ่บ่เอ้าเออหาว่าเจ้าอะไรสิเมาลดมาลานแล้วขเมาถือว่าแข็งแห้งนะเป็นอะไรคือว่านี่ข้าว่าเห็ดบ่ได้บ่ เอาทางเขาบ่มาเด้องานมาจากมาถากันย้อนอะไรแบบบ่มาทางเนี้ยน้องปลาเนี่ยบ่นั่นล่ะทางบ้เฮ็ดทางคอเป็นเนาะก็เลยเป็นบ่ได้เฮ็ดเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผ่นก็ยามได้แล้วบ่ข้าวเขามาฮอตนั่นแหละถ้าวเป็นมาหม่วงข้าวเป็นมาหมกก็เดีจะค่อยไปเพราะว่าทางเขามันใกล้อยู่เลยเนาะนั่นแหละโอ้เอาวันนี้จนว่าเพิ่นมาฮอตข้างเน่บ้านนี้เนาะ ว่าเขาไปเป็นบัพอช่มุมงดเราแกจากบ้านเขาไปสวรรค์กันมันพอดีเสียเที่ยวแล้วคือไปนนี้หุยังนึ่งมากกบน้องคนกกบเหนื่อยเนาะเป็นวิ่เป็นเวียนเนาะแม่ลอย่ตันอยู่หักเป็หักหักเป็นัคนกับตกนี้ดีเราเมื่อก่อนเนาะมหากระเด็นื่านี้คือกันบ่คือเดียวมือเดียวคือกันใช ได้ยี่ปูปลาเมื่อก่อนคนตุ๊กก็ได้ปูได้ปลากันอยู่บ่บ่มีอืมคนตุ๊ได้รับกระแสหอยดูดก็เพ้นได้ไปย้ำอะไรเชื่อบานลมกระแทกไปเมื่อไหนก็มาได้ยันปลายังบานลมได้ไหมลงว้าขอยยานบ่มีอืมทำได้นะในบ่มีปลาลงบดเลยลูกเราคนตุ๊กก็อยู่ทัานึงลงบดเลยสัสมันยังบ่อัด้สัก ป้าต้องกินประเดกถุยบานนี่เออเป็นกินสมอกรอยเราจะคานปลาบักขมค่ะว่าคานปลาบักขในย่ะวขาบ้านเขามันาก๊กไก่เนาะเพื่อสิขึ้นเลยจุมลองนองมันคือว่าเตรียมตัวสิไปทั้งใดไเพ่นปียนเซลเอยู่รียมตัวได้โดยไปหาทังน่องลงันกันเด้อ โดงสบายดีเด้อป้าเพิ่นแต่งตัวแล้วละบอสาวๆเนี่เอ้าสบายดีป้าสบายดีป้าเพิ่นอ้าวเพิ่นก็ได้เสื้อมาฝากบ่ป้าคือคือกันแท้นี่ บอกอืมเบบแบบสไตล์เดียวกันแล้วกันน่องมวยก็จะคล้ายๆกันอืมส่งก็มาฝาคนบ่กมันวัดชุดเลยอืมอาน่องมวยถ้าเอาสีเดียวกันนี่ถือว่าไปนดำกันเลยเป็ดแฝดเลยบ่แม็นสามสาวไอ้่นอ่าถ่ายนี่ก่อน เออเอออ่ะเวอสล่าให้น้องเลยคอยให้น้องกินลายกลัวขาป้าพากันได้่อวกันแน่นี่ฮู้ซามสาวหัวยันนะอ๋อตัวน้อยเนาะผู้ส่งไาก็มีแต่ป้๊มเมา ส่งไงพ่อพ่อมันเลิงมันรวมเออขาลามกินได้ลายเริ่มจะงไว้บบนี้มงแล้วแม่ัเดโอ้ทันี่เดี๋ยพอดีงามเพิ่อเอาสีเดียวกันวะไมันคนเดียวซื้อวนเป็นทีมเด้เป็นทีมต้องสีเดียว โอ้ยช oh, ่างหน่อยเขาสิลงกันเนาะมวยเนาะค่ายๆกันยู่เสือเราแกมันแบบแพ้หมวดเดียวกันดีผมมันเปลี่ยนเป็นอีกสีอ้ำอืมอือโอเคไปเดินทางไปพี่น้องเลยนะไปบ่ง่าพ่นสิภากันไปทางใดเนาะรุ่นกันสามสาวจะไปทางใดบ้านนี้อา น่อาป๊บน่อาปบว่ามันจะขี้ขากินได้กินเนวะอปลาินายู่นั่นก็เนี่ยโปลาโปรถึงเลยมาปลาดงกินตับเอะตับยั้ง่ะสุดเด้อตนินากับตํปลาหมึกกับเ่ตับกบทั้งนั้นกับพี่น้องเลยสบายดีเด้อพี่น้องเลยทางน้องเตียน้องกินนกันเบเอิน้องเตียก็ยันแต่หมูกินนําเดี๋ปลาุงกินนาเดีว่า กลังฝากกว่างเนาะน้งเพี้ยนังเ้บมย่น้องเตียกับคนขี้อายแน่พี่น้อยห็งหป็นบดยบุก่ห่นบ่กระม์สที่เจ้ามากินประจำบ่ทานเสียนมาโอ

ยังเดียวบะแดดนีเนาะนัวครับแดดแล้แมืแมนทั้งวันนี้มันท้อแน่ยุขาบอจังว่า ติมมาอี่บ้านเนี่ยตือมาตอนเีย้องมาเนาทงจนมาหนาก่อนอย่าลัมานะพันว่าเขาเปิ้อดเปิอดบ้านกันไ่เคยนะบคคลยย่นอ๋อบุคาเน่ยเปิ้ทสมกเลยลมบอืม้ร่อย นล้วไอ้กลัวทั้งข้าวบัวจะมาวันนะ้นสี่น้ำเบอะเป็นยังเด้อแบบแเกครบหน้าหนึ่งบ่อได้โอ้โเงินไห ดีว่ี้ต้งใตหนพอดีเลยแหละ้ตัวนี้สงตมันแห้งมามัก แซ่บอยู่ว่าคือเงียบกันอร่อยอร่อย่าไปปากวะตอนกินบปากคนน่ะพี่น้อยเปนสังเตียปะคุบแบาเนี่ยเนื้นตีนตีนไก

แซ่บฟัวบอลที่เฮาอันท่งเฮากินมากินดูดูแซ่บเลยใครก็เห็นุเพื่อนแต่โดนแหละนี่ทางขึ้นทางจากบ้าน้นทางออกมาย่าีเด้อลก็ลูกค้าไปจำบ้างไปจำระไปจำดนอดนตายดนงเปียเไป

นานแบบนี้ดิให้มวลหนึ่งหั่ไปบัดมืออัดิามคอยเรนเดอร์บีไว้ดิหายเสียงไหมแดดติดติดหายเสียงลรอมนเปิดไปตัวมาก ความปวดไทยมีหลายเราปวดไป่มาเอาเวิดรลว่าบบสบายโอ้ยเห็นจะเปลือกของน้าอิ่บ้างจานนาอิ่มแล้วมันจะบอกอ,อิ่มไปจันได้ถามนี่ถามนั่งเครียรอดเพรเราอิ่มแล้วแจ๊จกไม่พลามีตันี้น

นงปาุกินแต่แบบเ้าแฮะน้าิเด็แทสิเด็กเดกินอหากระจักฮานแท่งน้ำชเจ้าปเบิดจานเลยบอกเมันก็ทปาโต้แ่ขนาสบายดีด้พี่น้องเด้อมาเด้อกินตามมือ กินกินบักันเราเปิดไม้บ๊แมนปะเลยอะตัวนี้บ๊วบแช่พี่น้องเลยแต่พอันจั่พอชุ้มน้องคจะพากันหน้ากินุสมอพี่เจ้าก็ได้นั่นแช่เลยนะไปมาทำ้าพี่เล็กชำฮันช่แันม พายพมาก่อนเลย๊กเกก๊าถอกกาาะไรนมาถามเอาวันนี้มาถามจะขันเคยกรปกันมากว่าโเมนนินหันค่ะตามไือยู่ยบ,บงเดียวนก็เนะา,นนานนะคือบินล็อกแนบันไกมาบล็ขอกค่อยๆข่าอยู่ทีนึ้ค่อยชื่อน้ำแข็งน้ำา ว่าลกูกไม่วดที่อเต้องห่วงวันนี้เจดยงังะไมต้ใจสั่งมาต็มที่ว่ะพอสั่งมาแล้ว<จ>ไม่รู้เจเป็นอะไรว่ะ จ๊ปวดท้องไปก่อนนะวะป็นังาดิเจ๊รกระเด็นเจขอตัวเข้าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะวะเลยนั่งนเลยทำานทำยางไได้ทำกูได้หอดะเนี่ยังด้งแบบทัางหแจกไปเทาไหร่แต่เราเห็นยยาหอบ้านกึก À, Thôi nhàng vô Thôi ta này mẹ nó là cả nó bia nhàng này luôn đây chào lúc mẹ Ừ, như là ướt ướt nó Kênh cho vợ chị đi đi Không phải nhau Nằm cột tiền Anh có chạy không? ปลาพี่น้องเอยน้องปลากี่ว่าเสียงพี่ชาง,งสร้อตงอีบอ่อเนี่นะนยปลาจังบินะบอ่อมันไปอยู่ว่าครับเสีงเงงอนนือมันตรงอะไรน้อยน้อยไดงานกระป๋านึงนนนน มาอีกแ้วพี่น้องจานที่สามแล้วนี่เย้เย้แม่เลยไหมเย้่เดี๋ยวมาเจอมาเดี๋ยวทานเด้ฮะเดี๋ยวทางานี้ดี๋ยวแ่เดี๋ยวมาทมา บ้านเิด <ness> เ <ness> <ness> ีงได้เชี่ติดนไก็เี่บี่เกาสร้างเกาสร้างเดิมีอนพเกาเนาะแ่บระได้ถ้าเปิดนี่แห่ก็แเพื่อนลาบ อ่พี่น้อยเบิดจานที่สีอิมบ่อืโอเคช่พี่น้อยเนาะไปเร็ววันนี้เนาะกินอิมแล้วเพชรพี่น้อ้ย ไาสั่ง่อยก่อนวายเพชรก่อนโดยแซบบอ้ซอยู่กลางีอยู่กลางเอ้าเจ้าคนครับเออลองเตี้ยเหม่อเราครับเลยลน้อยแล้วน้อยหเราครับบเอ้าเจ้าอย่ามาแข่งกับเพิีนแน่นะเพิีนแน่นาะ อืมเฮาสิทําบะหลีเนาะได้โดยๆเอาโอเคแซนเนาพี่น้องเอ้พากันกินอิ่มแล้วก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยสดีเด้อ